สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับอ่าวันนี้ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาพูดถึงเรื่องเกม Path of Exile อีกครับ วันนี้ที่จะพูดถึงเรื่องคือเรื่องชาร์จของตัวละครนะครับ คือชาร์จเนี่ยถือเป็น ถือเป็นเขาเรียกว่า องค์ประกอบอย่างหนึ่งในเกมนี้เลยที่ไม่เหมือนเกมอื่นนะครับ ก็คือ เวลาเราได้ชาร์จมาเนี่ยตัวละครเราเนี่ยจะเพิ่มความสามารถตามชาร์จนั้นๆนะครับ ซึ่งชาร์จเนี่ยจะมีอยู่ สาม ชนิด มีสีส้ม สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งก็คือตามสายครับ ชาร์จสีส้มเนี่ยชื่อว่า Endurance Charge เป็นของสาย Strength ชาร์จสีเขียวเนี่ยชื่อว่า Frenzy Charge เป็นของสาย Dex ส่วนชาร์จสีฟ้าเนี่ยชื่อว่า Power Charge เป็นของสาย Int นะครับ เนี่ยก็อย่างที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้เป็นหน้าจอ character ของเรากดตัว C ก็จะขึ้นมา แล้วเลือกมาที่ชาร์จนะครับ เขาก็จะบอกว่าชาร์จเราเนี่ย หนึ่งชาร์จเนี่ยเพิ่มอะไรบ้าง อย่าง Endurance Charge เนี่ยครับ มันจะเพิ่ม Physical Damage Reduction สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Elemental Resistance อีก สี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยการโจมตีทุกอย่างเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ชนิดครับ ก็คือชนิดธาตุหรือชนิดเวทนั่นเอง แล้วก็ชนิด Physical Damage หรือชนิดทางกายภาพอะครับ ถ้านึกนึกแล้วเล่นแบบ Ragnarok ก็เหมือนเวลาเราเล่น Knight แล้วเราตีธรรมดาเนี่ยอันนั้นคือ Physical Damage หรือเราใช้พวก Bash อันนั้นก็นับเป็น Physical Damage ใช่ไหมฮะ แต่ว่า Damage จากธาตุหรือ Damage จากเวท อย่างเช่นสกิล Firebolt ของ Wizard เงี้ยฮะ ถือว่านับเป็น Elemental Damage นะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยก็จะแบ่งเกราะออกเป็น สอง แบบ เกราะก็คือ Armor ปกติ Armor ปกติเนี่ยก็จะใช้คิดหักลบกับ Physical Damage ส่วน Elemental Resistance เนี่ยก็จะคิดหักลบกับ Damage จากธาตุหรือ Damage จากเวทที่ศัตรูตีใส่เรานะครับ อ่า ซึ่ง หนึ่งลูกเนี่ยจะเพิ่มอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์โดยปกติแล้วเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเราจะมีได้มากสุดตัวละ สาม ลูกนะครับ ตัวละครที่เพิ่งสร้างตัวแรก อ่า ต่อไปคือ Frenzy Charge Frenzy Charge เนี่ยเป็นชาร์จของสาย Dex ครับ Frenzy Charge หนึ่งก้อนเนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีหรือว่าเพิ่ม Attack Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ยังเพิ่ม Cast Speed อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่า Cast Speed คืออะไร Cast Speed ก็เหมือนกับความเร็วในการร่ายเวทครับ อย่าง Ragnarok เนี่ยยิ่งเรามี Dex เยอะ เวทเราก็จะร่ายเร็วใช่ไหมฮะ แต่ว่าในนี้เนี่ยไม่ไม่เกี่ยวกับ Dex ฮะในนี้เนี่ยเกี่ยวกับ Cast Speed ถ้าเราใส่ของที่มี Cast Speed เยอะๆหรือเราอัพสกิลที่มี Cast Speed เยอะๆเนี่ย อ่าสกิลเราก็จะร่ายเร็วขึ้น อันต่อมาเนี่ยคือ Power Charge Power Charge เนี่ยจะเพิ่มความสามารถแค่อย่างเดียวครับ ก็คือเพิ่ม Critical Critical Strike Chance หรือโอกาสในการติด Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมมีหนึ่งลูกแล้ว ตีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือตีสองทีติดหนึ่งครั้งไม่ใช่นะครับ คือ โอกาสติด Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะเอาไปคูณกับโอกาสติด Critical พื้นฐานของแต่ละสกิลนะครับ ซึ่งแต่ละสกิลเนี่ยจะมีโอกาสติด Critical ไม่เท่ากัน โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย เราจะไม่เห็นหรอกว่าสกิลที่เราใช้เนี่ยมีโอกาสติด Critical เท่าไหร่ เราต้องเข้ามาดูเองฮะในนี้ อ่า เวลาเรากดเข้าไปสมมติผมกดเข้าไปดูที่ Frenzy แล้วผมกดเข้าไปดูที่ Offense มันจะมีอยู่บรรทัดหนึ่งที่เขียนว่า main hand critical strike chance ครับ อันนี้ของผมเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้เนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันคิดออกมาหมดแล้วฮะว่า ทั้งรวมรวมทั้งของรวมทั้งสกิลที่ผมอัพเนี่ยว่าโอกาสติด critical ผมเนี่ยมีเท่าไหร่ ซึ่งสมมุติผมมี สมมุติว่า Frenzy เนี่ยโอกาสติด critical พื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วผมมีการเพิ่มโอกาสติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเพิ่มคิดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะมันจะทำให้โอกาสติด critical ของสกิล Frenzy ผมเนี่ยกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเช็คว่าโอกาสติด critical ของแต่ละสกิลเนี่ยเป็นเท่าไหร่ คุณลองเข้าไปในเว็บอ่า Path of Exile ที่คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไว้ก็ได้ครับ ในนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของแต่ละสกิลว่า critical chance พื้นฐานเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อ่าแล้วทีนี้ ใน skill tree เนี่ย ก็จะมีก้อนบางก้อนนะฮะมีสกิลบางสกิลที่เพิ่มความสามารถให้กับพวกชาร์จต่างๆ หลักๆก็จะมีอันนี้ครับ สกิลเนี้ยเพิ่ม maximum power charge หนึ่ง อัน อ่าแต่ละชาร์จเนี่ยจะเพิ่ม maximum ใน passive skill tree ได้ สาม อัน power charge นะครับจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆสาย shadow เพิ่ม maximum power charge หนึ่ง อัน แล้วก็ข้างบนสุดตรงกลางตรงสายของ witch นะครับ ก็จะเพิ่ม maximum charge หนึ่ง อัน แล้วก็นี่ครับอยู่ตรงนี้ตรง Templar ก็เพิ่ม maximum power charge อีกหนึ่งอัน ก็คือรวมๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติคุณอัพสามอันนี้กับพื้นฐาน สาม อัน คุณก็จะมี power charge ได้มากสุด หก อันนะครับ อันหนึ่งก็เหมือนกัน endurance charge จะมีอยู่ตรงนี้ครับ ของสาย อันนี้ของสาย Marauder แล้วก็มีตรงนี้ของสาย Templar ใกล้ๆกันกับ power charge แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ของสาย Duelist นะครับ ส่วน Frenzy เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ของสาย Duelist เหมือนกัน แล้วก็อยู่ตรงนี้อ่า เนี่ยฮะ อันนี้ของสาย Ranger แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ ของสาย Shadow แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีลูกอีกลูกหนึ่งติดกันนะฮะ สังเกตเนี่ยตรงนี้ power charge ก็มีลูกติดกันครับ ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเพิ่มเวลาหรือเพิ่ม duration ของ power charge นั่นเอง อันนี้ก็เพิ่ม duration แต่ว่าลูกนี้เนี่ย ถ้าเป็นของ Frenzy เนี่ยก็จะจะเพิ่ม evasion rating ด้วยครับ คือเพิ่มค่าหลบหลีกด้วยถ้ามี power charge เพิ่มขึ้นมา ส่วน endurance charge เนี่ยจะมีตรงนี้ครับ ก็คือถ้าสมมติมี endurance charge หนึ่งก้อนเนี่ย จะเพิ่ม life regeneration ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ด้วยต่อ หนึ่ง ก้อน ส่วน power charge เนี่ยจะมีอันนี้ฮะ ก็คือ power charge หนึ่ง ก้อนเนี่ยเพิ่ม spell damage สองเปอร์เซ็นต์อ่า ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ของผมเนี่ยมี power charge แล้ว สี่ ลูก ก็คือผมอัพในสกิลนั้นนะฮะ ว่า maximum power charge เนี่ยเพิ่ม หนึ่ง อัน แล้วก็เพิ่ม duration ของ power charge สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็มาจาก passive skill tree เหมือนกัน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ่าแล้ว power charge เนี่ยจะได้มาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู power charge เนี่ย สามารถได้มาโดยการที่เราใช้ skill ต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะได้มาจากของที่เราใส่นั่นเอง อ่าซึ่งของเนี่ยจะมีน้อยมากฮะที่ มี status เกี่ยวกับพวกชาร์จต่างๆ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันว่าใช้ skill อะไรบ้างที่ทำให้เราได้ power charge ขึ้นมา อ่าผมจะดู ผมจะโชว์ให้ดูของ Frenzy Charge ก่อนนะครับ ของ Frenzy เนี่ยง่ายมากเลย ถ้าเราใช้ skill Frenzy ตีหนึ่งทีเนี่ยก็จะได้หนึ่งก้อน อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ไม่ไม่ใช่ skill Frenzy นะครับ อ่ะผมตีหนึ่งที ปึ๊บให้ได้หนึ่งก้อนเห็นไหมฮะ พอได้มาปุ๊บ มันจะมีเวลาบอกครับว่าก้อนเนี้ยจะอยู่กับเรานานแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าเราตีใหม่ มันจะกลายเป็นสองก้อน แล้วก้อนแรกเนี่ยก็จะนับเวลาใหม่ด้วยนะครับ ก็คือถ้าผมใช้ skill Frenzy ไปเรื่อยๆเนี่ย Frenzy มันก็จะอยู่กับผมตลอดสามชาร์จเนี่ยฮะ อ่า เห็นไหมฮะ แล้วมันจะทำให้ผมตีเร็วขึ้นฮะ ถ้าสังเกตพอพอมีสามชาร์จเนี่ยตัวผมตีเร็วขึ้น อันนี้คือชาร์จของ Frenzy นะครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งชื่อว่า Blood Rage Blood Rage เนี่ยผมไม่มีอยู่ในตัวฮะ แต่ว่า มันสามารถทำให้เราได้ Frenzy Charge เหมือนกัน Blood Rage เนี่ยทำงานอย่างนี้ครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะลดเลือดเราเรื่อยๆ แล้วเราเนี่ยจะสามารถดูดเลือดจาก monster ได้ มันจะเพิ่มมันจะเพิ่มดูดเลือดขึ้นมาครับ เหมือนว่า เป็นการหักลบกับที่เราลดเลือดไป แล้วก็ทุกครั้งที่เราฆ่า monster หนึ่งตัวเนี่ย เราก็จะได้ Frenzy มาหนึ่งอันด้วยนะครับ อันนั้นคือ Blood Rage ต่อมาเป็น Power Charge นะครับ Power Charge เนี่ยมีวิธี สอง วิธีที่จะได้มาครับ วิธีแรกคือใช้ skill ชื่อว่า Power Siphon Power Siphon เนี่ยเป็น skill ของสายคาถาครับของสายนักเวท ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้หรอกมันเป็นมันเป็นสายที่เรียกว่าเราต้องเจาะจงที่จะใช้ skill นั้นจริงๆนะครับ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะได้ power charge มาก็คือเราใช้ gem อันนี้ฮะ ชื่อว่า power charge on critical ซึ่งเป็น gem support อ่าเชื่อมกับ skill โจมตี skill ไหนก็ได้ครับ skill นี้จะทำงานอย่างนี้ฮะ คือพอเราตีติด critical หนึ่งทีเนี่ย จะมีโอกาสได้ power charge มาหนึ่งลูกนะครับ ไม่ใช่ว่าติด critical แล้วจะได้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นโอกาสติด โอกาสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู เนี่ยผมเชื่อมกับ skill Lightning Strike นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Lightning Strike ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ power charge มา อ่า นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ต้องต้องรอแป๊บนึง ปึ๊บ อ๋อ ยังไม่ติดฮะ สงสัยวันนี้ดวงไม่ดีนะฮะ ไม่ติดเลย อันนี้ได้แล้ว เห็นไหมฮะ มันจะมีขึ้นมาหนึ่งลูกเนี่ยวนๆรอบตัวเราเป็นสีฟ้า เพราะว่าทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสติด Critical Strike เพิ่มขึ้น ส่วนชาร์จสุดท้ายครับ คือ Endurance Charge หรือชาร์จสีส้มนั่นเอง Endurance Charge เนี่ยมีโอกาสได้มา สอง ทางครับ ทางแรกคือชื่อว่าสกิล Endurance Cry ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ แต่ว่า Endurance Cry เนี่ยทำงานอย่างนี้ครับ พอเรากดเนี่ยตัวละครเราอ่ะจะปล่อยพลังออกมา ปึ้ง แต่ว่าจะไม่ลดเลือดศัตรูนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะดูว่าศัตรูรอบๆเราเนี่ยมีเยอะแค่ไหน ยิ่งศัตรูรอบๆเรามีเยอะเนี่ย ก็จะได้ Endurance Cry มากขึ้นครับ ส่วนอีกสกิลหนึ่งที่จะได้ Endurance Cry มาก็คือเป็นสกิล Curse นะครับ ชื่อว่า Warlord Mark สกิลนี้เนี่ย เวลาเราร่ายใส่ monster พอเราตี monster ตัวนั้นอ่ะเราก็จะดูดเลือดมาครับ ตาม damage ที่เราโจมตีไปเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่เราฆ่า monster ที่มี Curse Warlord Mark อยู่ มันจะมีโอกาสได้ Endurance Charge มาเนี่ยเดี๋ยวผมลองฆ่าดูเนี่ยครับ ผมฆ่า monster ก็จะมีโอกาสได้ Endurance Charge มา แล้วที่ผมได้ Power Charge ลูกสีฟ้าเนี่ยฮะเพราะว่าผมใช้สกิลที่เชื่อมกับ Power Charge on Critical นะครับ อันนี้ก็เป็น basic ของชาร์จต่างๆนะครับ ซึ่งชาร์จเนี่ยก็มีความสำคัญในหลายๆ build ในหลายๆ สายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการเล่นปกติด้วย อย่างเช่นสมมุติว่าคุณอาจจะไม่ได้ใช้สกิล Frenzy เป็นหลัก หรือว่าสกิล Power Charge on Critical เป็นหลัก แต่คุณอาจจะใช้เป็นสกิลรองก็ได้ครับ อย่างเช่น เวลาก่อนคุณจะเข้าไปสู้กับบอสอย่างเงี้ยครับ คุณก็ใช้สกิล Frenzy ตีไป สาม ครั้งให้มันมีสกิล Frenzy ขึ้นมา ทีนี้คุณก็ใช้สกิลอื่นโจมตีบอสเพื่อทำให้แบบตีเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็สำหรับชาร์ตนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมผม สวัสดีครับ